เออแกวันนี้การบ้านเยอะไหม มีอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวฉันดู มีสุขะ IS แล้วก็คณิตศาสตร์น่ะเธอทำยังอ่ะ
ไม่ทำสักอย่าง
อ้าวทำไมล่ะ เดี๋ยวก็จะส่งวันจันทร์นี้แล้วนะ
ฉันก็รอให้แกทำให้ไง
โห ฉันก็ต้องเหนื่อยคนเดียวอะสิ
ฉันพูดเล่นนะยังไงฉันก็ต้องทำทันอยู่แล้วล่ะ เออหนูนาแกจำได้ไหมวันศุกร์นี้เป็นวันอะไร
หืมวันอะไรเหรอ
วันเกิดเพื่อนสนิทแกทั้งทีทำไมแกถึงจำไม่ได้ล่ะ
โอ้ฉันลืมอ่ะ คือฉันต้องเคลียร์งานน่ะ
ไม่รู้แหละ วันศุกร์นี้แกต้องไปบ้านฉัน พอดีว่าป๊าป๊าฉันจัดงานวันเกิดให้ฉันน่ะ
แต่งานฟิสิกส์มันต้องส่งวันจันทร์นี้แล้วนะเธอ
ไม่รู้แหละ ถ้าแกไม่ไปฉันโกรธแกตายเลย งานเอาไว้ทีหลังก็ได้
แกไม่ทำจริงๆเหรอ ฉันรีบทำ
ไม่ เอาไว้ทีหลัง แกต้องไป
โอ้หนูนา
อะไรกันเหรอ หนูนาคนสวย
ไม่ใช่เรื่องของนาย ต้องมายุ่ง
หนูนาเขาชวนฉันไปวันเกิดน่ะ ไปไหมนัด
ไปสิ อยากไปอยู่แล้ว
ใครอนุญาตให้นายไปยะ
หนูนาหนูนาให้เราไปอ่ะ
โหหนูนาให้นัดไปเถอะนะ ถ้านัดไปอะฉันก็จะไปนะ
ก็ได้ก็ได้ เห็นแกมะนาวอะนะก็ถึงยอมให้นายไปนะ
ขอบใจนะ หนูนาคนสวย
แกอยาก เออมะนาวกลับบ้านกันเถอะ นี่ก็เลิกเรียนแล้วไปกินไอติมกัน
ฮะ
ไปเร็วๆไป
เดี๋ยวเราไปด้วย เราเลี้ยงเอง
สุขสันต์วันเกิดนะหนูนา
ขอบใจมากจ้ะมะนาว มะนาวนี่บอยแฟนใหม่ของหนูนาเองน่ารักใช่ปะ
หล่อไหมหล่อไหม
เรานะ
เราเข้าไปข้างในกันเถอะ พี่หนูนิดนี่บอยแฟนใหม่ของหนูนาเองค่ะ
ยินดีรู้จักครับ
หนูนา มากับเราแป๊บนึงสิ
ไปไหน
มานี่ไปรอแป๊บนึงนะบอย
เดี๋ยวกินไหนต่อเลยครับ
นาแกไปรู้จักในบอยอะไรได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้จักบอยเหรอ ก่อนหน้าวันเกิดเรา3 วันเองอะ
แล้วแกไปคบกับมันได้ยังไง แกรู้ไหมว่ามันเป็นเสือผู้หญิงอะ
อะไรของแก แกเอาเรื่องนี้มาจากไหน บอยเขาออกจะรักฉันคนเดียวแล้วเราก็รักกันมากด้วย
แต่ฉันเป็นห่วงแกจริงๆนะ ฉันไม่อยากให้แกยุ่งกับมัน แกเลิกกับมันเถอะ
ไม่รู้แหละยังไงฉันก็รักบอยและบอยก็รักฉัน ไม่พูดเรื่องนี้ละ เข้าไปในงานกันเถอะออกมานานละ อะไรกันอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวบอยขอตัวก่อนนะ
ไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
หนูนา ของมาให้
ขอบใจจ้ะบอย รักบอยจังเลยอ่ะ แกวันอาทิตย์นี้บอยเขาชวนฉันไปดูหนัง
แล้วแกว่าไง
จะเหลืออะไรก็ตอบตกลงเข้าไปแล้วนะสิ
เออยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันเป็นห่วง
ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องห่วง บอย สวยดีเนาะ
ใช่ มากเลย
บอยเดี๋ยวบอยนั่งรอเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้สิ อย่าไปนานนะเดี๋ยวบอย
บ้าพูดอะไรไม่รู้
รับอะไรดีครับ
ขอโกโก้สองและเค้กบราวนี่หนึ่ง
โกโก้สองเค้กบราวนี่หนึ่งโอเค รอสักครู่ครับ บราวนี่ค่ะ โกโก้ครับ
บอยเป็นไงบ้างรอหนูนานานไหม
ไม่นาน บราวนี่ร้านนี้อร่อยมากเลย
อืมก็ดีนะบอย
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อยดีบอยกินไหมเดี๋ยวหนูนาป้อน อร่อยไหม
อร่อย
แล้ววันหลังเรามากินกันอีกดีกว่า
ได้
บอยวันหลังพาหนูนามาร้านนี้อีกนะ
โอเคได้ร้านสวยดี
น้ำเขาก็อร่อยมากเลยนะดูอย่างอันนี้สีอร่อยมากเลยหนูนาชอบ
อร่อยใช่ ใช่ หนูนาเป็นไร
เปล่า บอยหนูนารู้สึกเวียนหัวยังไงไม่รู้อ่ะกลับบ้านกันดีกว่าไหมหนูนาเวียนหัว
งั้นเรากลับบ้านกัน
ทำอะไรอยู่นั่นอ่ะ
ยุ่งอะไรเนี่ย
เขาทำอะไรเพื่อนฉันอ่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ทำไรนะยุ่ง
นัดเข้ามาช่วยหน่อย มาพักตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์หน่อย ฮัลโหลพี่มะกรูด อยู่ไหน มารับมะนาวหน่อย ค่ะที่ร้านชาลอตนะรีบๆมา
อ้าวมะนาวฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เธออยู่บ้านอ่ะ
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฉันจำได้ว่าฉันอยู่ที่ ฉันอยู่กับบอยนี่นะ
บอยอ่ะมันวางยาเธอเธอไม่รู้เหรอหนูนาเนี่ยถ้าฉันไปไม่ทันอ่ะ
ฮะ
เธอก็ต้องแย่แน่ๆเลย
บอยบอยนี่นะเขาวางยาฉัน
ใช่
ไม่ใช่เขารักฉันจะตาย
เธอไม่เชื่อเธอก็ถามนัดดูสินัดก็อยู่ในเหตุการณ์ถ้าไม่ได้นัดช่วยป่านนี้เธอก็คงจะ ฉันไม่อยากจะพูดจริงเหรอนัด
ใช่
โอ้ฉันรู้สึกเวียนหัวจัง
ทีหลังอ่ะ เธออย่ายุ่งกับมันเลยนะฉันเป็นห่วงน่ะเธอเลิกกับมันเถอะ ทำกับเธอถึงขนาดนี้แล้วนะหนูนา ฉันจะเลิกกับบอย ฉันขอโทษมะนาวที่ฉันไม่เชื่อคำเตือนของเธอ ต่อไปฉันจะไม่เชื่อใจใคร จะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีกแล้ว ฉันขอโทษมะนาว ฉันขอโทษ ไม่เป็นไรนะหนูนา เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ฉันรักเธอนะ ขอบใจมากมะนาว ขอบใจมากจริงๆ
โธ่หนูนะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ อธิบายได้นะ
นายอย่ามาพูดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น และที่สำคัญไม่ต้องโทรมาหาฉันอีก ขอโทษนะ ฉันตาสว่างแล้ว ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
เออ ไม่ยุ่งก็ได้วะ คนอุตส่าห์มาง้อ ผู้หญิงเธอ ฉันหาอะไรก็ได้
สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่แค่อะไรสักวัน สบายวันสบายวันแห่งสวรรค์เวลานี้ฉันขอใครเน็กทงเน็กไทยที่คอ ขอพักผ่อน บอกตัวเองว่าขอพักก่อน พักจิตและใจที่มันไว้อ่อน ไม่ต้องมีใครมาเว้าวอน
ครับเบื้องหลังครับ
ให้วันหยุดวันนี้ได้มีความหมายขอมีแค่
ดูคนเมาครับ ไปไหนครับไปไหนวันนี้ไปไหน
ตัวฉันกับวันและเวลาว่างว่างจะอยู่กับเพลงเบาๆและจิบเบียร์บางๆ
แก้วสวยนะครับ ไปขโมยที่ไหนมาเนี่ย ไปขโมยที่ไหนมาเนี่ย
ลืมเรื่องราววุ่นวายต่างๆจะหลับจะฝันไปให้ไกลจนถึงดาวอังคาร ขอความสุขเล็กๆไม่มากมายเป็นรางวัลในชีวิตที่วุ่นวายขอพักผ่อนให้พร้อมวันต่อไป
แก้วใหญ่ขวดใหญ่นะ โชว์นะโชว์ขวด
ตาเขา
เนี่ยครับดูพอถ่าย MV เสร็จถ่ายหนังสั่งเสร็จก็เนี่ยครับ
สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่มีระแวงอะไรรบกวน
เนมปลามาเข้าบ้าน
แต่ละคนนะครับดูนะครับ
รบกวนทั้งวัน
เฮ้ยไม่มีขี้
สบายวันสบายวันแห่ง
หน้าปลอมทั้งนั้นครับ
เข้าไปคนเดียวก็ได้
สว่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนขอนอนทำเพลงปั๊บ
เนี่ยหน้าจริงครับ นี่หน้าจริงครับ
ขอพักผ่อน บอกตัว
เฮ้ยแสงไหน
ไอ้เบาเนี้ย
เองว่าขอพักผ่อน พักจิตและใจที่มันไว้
ไม่ได้บอก
บัง
อ่อน
ซื้อไม่บอก
ไม่ต้องมีใครมาเว้าวอน
เนี่ยไม่ได้เข้าฉากแล้วเขาไม่ทายเยอะ
ให้วันหยุดวันนี้ได้มีความหมาย
ผู้กำกับค่ะ
ขอมีแค่ตัวฉันกับวันและเวลาว่าง
แพ้ดู
ตัวร้ายครับตัวร้าย
ว่างจะอยู่ กับเพลงเบาๆและจิบเบียร์บางๆ ลืมเรื่องราววุ่นวายต่างๆ จะหลับจะฝันไปไกลจนถึงดาวอังคาร ขอความสุขเล็กๆ ไม่มากมาย เป็นรางวัลในชีวิตที่วุ่นวาย ขอพักผ่อนให้พร้อมกับวันต่อไป โอ้
เมาเหล้าอยู่เหรอ
มัวมากอะ ดูนางงามอยู่คนเดียวอะเนี่ย
เชิญเบลละ เชิญ เบลละ
โอเค คนเร็วอย่าหรอ
อย่างเร็วอะ แก้วน้ำก็บ่มีอะหยัง ร่วมกับ เออ เฮ้
ถึงดาวอังคาร แค่ตัวฉันกับวันและเวลาวัน